ทิ้งท้ายกันเอาไว้เมื่อวานนะครับว่าวันนี้ฟุตบอลไทยจะมีประเด็นดราม่านะครับแล้ววันนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นแล้วจริงๆแต่ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องบวกครับเป็นเรื่องที่จะเป็นบรรทัดฐานต่อฟุตบอลไทยลีกนะครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอล BYD Sea Lion 6 ลีก 1 ในคู่วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับ True Bangkok United กับ BG ปทุม United นะครับไม่มีการเลื่อนการแข่งขันนะครับก่อนหน้านี้นะครับทั้ง2สโมสรออกข่าวเมื่อวันศุกร์ว่าจะเลื่อนเกมการแข่งขันนัดนี้นะครับเพราะสนาม True BG Stadium มีการรื้อทำหญ้าใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหญ้ามันไม่โอเคคือเขาทำในช่วงปิดฤดูกาลไปละแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยมันไม่โอเคหญ้ามันยังหลุดยังมีปัญหาเขาเลยรื้อออกหมดเลยนะครับใครจะเห็นภาพเลยว่าเขารื้อหญ้ารื้ออะไรออกหมดเกลี่ยดินลงพื้นหญ้าหมดทำให้เกมวันเสาร์นี้เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับแล้วมันก็สลับเหย้าเยือนไม่ได้เพราะว่า True เนี่ยเขามาใช้สนามของ BG เขาก็เลยประกาศเลื่อนไปแล้วแต่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยมันไม่เหมือนทุกครั้งแล้วนะครับเขามีการแก้ไขระเบียบแล้วก็ข้อตกลงกันเรียบร้อยละจากที่เคยบอกว่าทั้งสองสโมสรตกลงโอเคกันแล้วก็มีการเลื่อนการแข่งขันกันได้ทำให้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไทยลีกมันกลายเป็นไทยลีกที่มีหอหีบนำหน้ามันหลีกทางกันวุ่นวายไปหมดปีนี้เขาก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการบริหารลีกอาชีพขึ้นมาเพื่อพิจารณาในการเลื่อนโปรแกรมนะครับเขาก็จะมีข้อกำหนดอยู่ประมาณ4อย่างนะครับก็ปรากฏว่าวันนี้คณะกรรมการได้มีการประชุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่อนุมัติให้มีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันนัดนี้นะครับเหตุผลสำคัญผมสรุปง่ายๆเลยก็คือว่ามันไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 14 วันนะครับก็คือทั้งสองสโมสรเนี่ยเพิ่งทำหนังสือแจ้งมาเมื่อวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ระยะเวลา 14 วันก่อนการแข่งขันตามหลักเกณฑ์ที่มีการระบุเอาไว้นะครับแล้วก็มันยังมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการถ่ายทอดสดที่เกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อเป็นบรรทัดฐานสำหรับฟุตบอลไทยลีกในนัดต่อๆไปด้วยจึงไม่อนุมัติให้มีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันนัดดังกล่าวนะครับทำให้ทั้งสองทีมจะต้องลงเล่นตามโปรแกรมเดิมคือวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับ True Bangkok United ในฐานะเจ้าบ้านจะต้องไปหาสนามแข่งขันชั่วคราวเพื่อแข่งเกมนี้นะครับก็ลองดูว่าจะไปเล่นที่ไหนนะครับในกรุงเทพเนี่ยถ้าเอาที่ผมนึกได้ธรรมศาสตร์รังสิตทันไหมเพราะเดี๋ยวมันจะมี AFC ก็ต้องไปคุยกันสนาม TOT สนามบุญญาจินดาหรือออกไปต่างจังหวัดที่ไทยลีกเขาแนะนำก็ที่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ True Bangkok ในฐานะเจ้าบ้านจะต้องไปดำเนินการนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับผมสรุปรวมความเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นบรรทัดฐานของไทยลีกได้เกิดขึ้นแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ยังมีมุมมองแล้วว่าถ้าให้เลื่อนเกมนัดนี้เนี่ยมันจะมีคำถามเกิดขึ้นแยะมากมายว่าอ้าวทำไมพลังการนะครับต้องไปเตะที่ราชบุรีหรือว่าทำไมบุรีรัมย์ยังต้องมีช้างอารีนาเป็นสนามมีสนามที่เขากระโดงเป็นสนามสำรองของช้างอารีนาด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมติมันออกมาอย่างนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันเป็นบรรทัดฐานนะครับแล้วก็แฟนบอลก็ต้องเข้าใจด้วยว่านี่มันคือการ พิจารณาตามข้อตกลงใหม่ระเบียบใหม่ของฤดูกาลใหม่นะครับไม่เหมือนเดิมที่ให้2สโมสรคุยกันแล้วจบเลยเลื่อนได้แต่ว่านี่มันจะมีคณะกรรมการเพื่อพิจารณาว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบรรทัดฐานผมย้ำนะครับนี่คือบรรทัดฐานที่มีการพิจารณาเป็นครั้งแรกแล้วไม่ได้ให้มีเลื่อนการแข่งขันนะครับส่วนทีมอื่นๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าโปรแกรมมันออกมา3นัดแรกนะครับแล้วที่เขาขอเลื่อนเนี่ยมันคืออยู่ใน3นัดแรกแต่ไอโปรแกรมที่มันออกทีหลังเนี่ยมันเป็นโปรแกรม4นัดไปจนถึงจบเลกแรกเนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่คุยกันมาแล้วคู่บุรีรัมย์ที่ย้ายไปเตะ4มกราคมเนี่ยมันคือคุยกันมาก่อนแล้วนะครับมันคือคุยกันมาเสร็จล่วงหน้าแล้วแล้วมันล็อกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกรณีของแบงค็อกกับ BG นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าจะมีเกมคู่ไหนเลื่อนการแข่งขันขึ้นมาอีกเนี่ยอันเนี้ยมันจะเข้าสู่ลักษณะคล้ายๆกันคือจะต้องเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อมีการพิจารณาว่าจะมีการเลื่อนโปรแกรมหรือไม่นะครับก็หวังว่ามีบรรทัดฐานตรงนี้แล้วไทยลีกจะเอาไปนำใช้ปฏิบัติกับทุกเกมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับผมหวังว่ามันจะเป็นบรรทัดฐานที่ดีแล้วก็ยึดถือปฏิบัติกันไปครั้งนี้ถือว่าไทยลีกทำได้ดีนะครับแล้วก็โอเคเข้าใจทุกฝ่ายแบงค็อกเอง BG เองก็อาจจะได้รับกระทบเพราะว่าอยากจะคือมันเป็นเกมที่มีคอนเทนต์นะมันเป็นเกมที่ BG จะต้องมาเล่นเกมเยือนในสนามของตัวเองเป็นนัดแรกด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าในเมื่อสนามมันเตะไม่ได้ก็คือเตะไม่ได้ก็ต้องไปหาสนามใหม่เพื่อให้โปรแกรมมัน run ไปแฟนบอลที่ซื้อตั๋วอยู่ต่างจังหวัดไว้แล้วอยากจะมาดูเกมนี้เขาก็จะได้ไม่มีปัญหาการถ่ายทอดสดก็จะได้ run ไปตามโปรแกรมนะครับก็ถือว่าโอเคเกมนี้คือกรณีศึกษาและเป็นมาตรฐานของฟุตบอลไทยลีกต่อไปครับ